สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรบนสูตรที่หนึ่งนะคะ มาแบ่งปันกัน วันนี้นะคะเราจะลงสองสูตรนะคะ ทั้งสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ สูตรนี้นะคะ เดินสั้นๆนะคะ สูตรบนสูตรบนนะคะ เริ่มเดินนะคะ เป็นสูตรที่เริ่มเดินทั้งสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะคะ เรามาดูผลลัพธ์ของเขานะคะ อันนี้ผู้คำนวณนะคะคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูว่าเราคำนวณมานั้นเราได้ หก เจ็ด เก้า เขามา สาม เจ็ด สอง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เจ็ดบน มานะคะ ต่อนะคะ เราคำนวณมาแล้วนะคะ ได้ สาม สี่ และ หก เขามา ศูนย์ สาม เจ็ด เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ สามบน มา หลักสิบนะคะ ต่อนะคะ เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ หนึ่ง สอง และ สี่ เขามา เจ็ด หก หนึ่ง เพราะฉะนั้น งวดนี้นะคะ หนึ่งบนมาหลักหน่วยนะคะ งวดที่จะถึงนี้นะคะ ที่ผู้คำนวณคำนวณมานี้นะคะ จะเป็นของงวดวันที่หนึ่งธันวาคม พศหกสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่เราคำนวณไว้นะคะ ก็คือ สาม สี่ และ หก เรารอผลนะคะ สูตรนี้นะคะ อ่า แล้วเรามาดูอีกสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรนี้เป็นสูตรสองนะคะ ที่ผู้คำนวณนำมา อ่า อันนี้ก็บอกว่าสูตรบน เป็นสูตรสองนะคะ เราก็บอกว่าเริ่มเดินนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสองบนเริ่มเดินเหมือนกันนะคะ เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะได้ไม่ไม่ช้าถูกใจนะคะ ถูกใจสมาชิกค่ะ เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ อ่า เราลืมบอกไปสูตรแรก ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกสองสูตรเลยนะคะ สูตรแรกนะ อ่า สูตรนี้นะคะ เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วก็คือ สอง สี่ และห้า เข้ามา สาม เจ็ด สอง เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ สอง สองบนนะคะมาหลักหน่วยนะคะ สูตรที่สองนะคะ เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วก็คือเจ็ด เก้า และศูนย์ เขามาสาม อ่า ศูนย์ สาม เจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ <coughs> ศูนย์มาหลักร้อยนะคะ เจ็ด มาหลักหน่วยนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อ เราคำนวณมาแล้วนะคะก็จะได้หก แปดและเก้า เราได้หก แปดและเก้าเขาออก เจ็ด หก หนึ่ง เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะหกนะคะมาหลักสิบนะคะ ค่ะ <coughs> และงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมพศหกสี่ ที่เราคำนวณมาแล้วนะคะก็คือห้า เจ็ดและแปด เราก็รอผลนะคะ เรามาดูสองสูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะคะ อ่าเข้ามา สูตรที่หนึ่งนะคะเราได้ หก เจ็ด เก้า สูตรที่สองเราได้สอง สี่ เจ็ด เข้ามา เท่ากับเข้ามาตรงนะคะ <coughs> และ ดูสูตรต่อไปนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเราได้สาม เจ็ด อันนี้เข้ามา เจ็ด สองนะคะสาม เจ็ด สอง สูตรที่หนึ่งนะคะเราได้สาม สูตรที่สองเราได้ศูนย์กับเจ็ดเข้ามา สาม เจ็ดนะคะ ต่อมานะคะสูตรที่หนึ่งเราได้หนึ่ง สูตรที่สองเราได้หกเข้ามา หก หนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ ถ้าเขาสามารถเดินต่อได้นะคะ เราจะนำสองสูตรมารวมกันนะคะก็จะได้ดังนี้ เราลองจับมารวมกันนะคะ ก็จะเป็น สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หก ห้า หก เจ็ด และหก แปด นะคะ อ่ะถ้าสูตรหนึ่งและสูตรสองของเรานะคะไม่หลุดนะคะเราก็มาจับรวมกันก็จะได้ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หก ห้า หก เจ็ด และหก แปด อ่ะเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่นะคะ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่หนึ่งของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณสูตรของผู้คำนวณนะคะการทำเทปวิดีโอนี้นะคะเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกสูตรที่ผู้คำนวณคำนวณมานะคะ ผู้คำนวณไม่ได้การันตีนะว่าเขาจะต้องมาเสมอไป เราให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรวิธีทำสูตรนี้นะคะที่ผู้คำนวณคำนวณมาให้นะคะท่านผู้ชมอาจจะเออเอามาจากไหนเนาะยกตัวเลขมายังไงซึ่งปกติร้อยสูตรจะไม่ทำแบบนี้นะคะแต่ ความจำเป็น ก็ต้องทำแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะคะว่าสูตรที่หนึ่งน่ะเราทำกันอย่างไร อ่ะตัวเลขนี้เดี๋ยวก่อนนะคะตัวเลขนี้บางท่านอาจจะคุ้นๆตาแล้วนะคะผู้คำนวณ อ่าเคยลงให้แล้วนะคะแล้วก็ลบไปหมดแล้วอ่ะ ตามที่ สมาชิกถามมาว่าทำไมลบหมดเลย <laughs> นะคะไม่เป็นไรเรามาเริ่มทำกันใหม่ นี่นะคะ สูตรที่หนึ่ง ที่เราให้ไว้นะคะ เราใช้ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวผู้คำนวณบอกก็จะบอกผิดบอกถูกอีก อ่าท่านแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอนะคะสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหลังครั้งที่หนึ่งหน่วยหลังครั้งที่สองเท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะบวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองแล้วบวกสองเท่ากับ x ตัวที่สาม แคปหน้าจอได้แคปหน้าจอเลยนะคะ อ่า บวกออกมาแล้วนะคะนี่ที่ผู้คำนวณทำนี่คือบวกออกมาแล้วอ่า เอฟ ซี บางท่านนะคะก็เอ๊ะเอามาจากไหนเนาะจำไม่ได้และสูตรนะคะท่านผู้ใดจะทำสูตรนะคะก็ลองทำดูนะคะตามที่ผู้คำนวณได้บอกสูตรไปคราวนี้มาดูสูตรที่สองกันนะคะ นี่คือสูตรที่สอง เราจะใช้หลักร้อยและหลักสิบบนนะคะและอันนี้ก็คือ หลังครั้งที่สองนะคะ ที่จำได้นะคะก็เพราะว่าผู้คำนวณนะคะถูกเลขนี้นะคะ <laughs> ถูกอยู่หลายใบอยู่นะคะงวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่นะคะ สามตัวท้าย <coughs> ค่ะ อ่ะมาต่อกัน เราจะใช้หลักร้อยบนนะคะบวกด้วยสิบบนบวกด้วย ร้อยหลังครั้งที่สองเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะคะบวกสอง อ่ะชัดไหมคะบวกสองนะคะเท่ากับ x ตัวที่สองแล้วบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สาม นี่คือที่มาของสูตรนะคะท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะก็ลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับปีใหม่นะคะท่านผู้ใดที่ อวยพรผู้คำนวณมานะคะพรใดที่ท่านให้มา ที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐนะคะขอพรนั้น จงส่งถึง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเช่นกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ